สวัสดีครับมาพบกับ ทางช่องเรานะครับพังศรีจันทร์คนสวยนะครับ ตอนนี้น้องเดียวจะพาศรีจันทร์ไปไหนครับ
ไปเดินครับ
ไปเดินแล้วครับ
ไปกล้องครับ
เอาละ เดี๋ยว พาศรีจันทร์เดินนะครับวันนี้จะเดินเล่นนะครับออกกำลังกายยืดเส้นยืดสายครับพอดีหายจากท้องเสียแล้วก็เลย หายจากอาการท้องเสียเลยจะพาเดินครับ จะเป็นยังไงก็รอติดตามชมดูนะครับ มันได้ใส่แยงด้วยครับวันนี้จะใส่แค่พรมกับ มัด มัดมงคลเฉยๆครับมัดเชือกโคนเฉยๆครับ รอติดตามนะครับ โอ้สั่นเถอะวะ ศรีจันทร์ของเราก็ได้เดินไปด้วยกินไปด้วยครับ จะไปไหนทางไหนเอาควันนี่
ไปเรื่อยๆครับ
ไม่เริ่มมันนึกใครองค์อ่ะ วันนี้ไม่ได้ใส่แยงครับใส่แค่ ที่จับให้ควันได้จับครับใส่แค่พรมกับ มังคุเชือกโคนครับ พอให้ควันได้จับครับได้ใส่แยงครับ ผมควานเขาบอกว่าเดินไปเรื่อยๆผมก็เดินตาม อาจจะสั่นไปหน่อยนะครับต้องขออภัยครับ เดี๋ยว มันสั่นเกินไปเดี๋ยวขอ จบแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยว ตัดต่อมาอีกครับให้ครบนาทีครับศรีจันทร์ก็เดินไปด้วยกินไปด้วยนะครับ อย่าไปเรียกข้างทางครับ โอ้โห คงชอบครับ กำลังฝึกเดินครับก็เลยต้องมีโซ่มีอะไร วันนี้ไม่มีเหยี่ยงครับ เมื่อก่อนใส่เหยี่ยงครับวันนี้ใส่แค่นี้ก็พอแล้ว การ เผื่อเผื่อเราพาวิ่งพาอะไรครับจะได้จับ จับช้างไว้ได้ครับ ครับ สวัสดีครับวันนี้ศรีจันทร์คนสวยของเราก็ได้มาหา หมูดาวนะครับวันนี้หมูดาวก็อยู่นี่ครับนี่ครับศรีจันทร์ครับ ไม่สนใจครับศรีจันทร์สนแต่หมา กลัวหมาแล้ว กลางหูใส่ หมูดาวสงสัยว่าใครโดนดินใส่ทุกวันยังจำไม่ได้ หมูดาว วันนี้ พามาเล่นกับหมูดาวเดี๋ยววันหลังพาไปเล่นกับ บัวบานนะครับ ทำแล้วแสดงว่ากลับบ้านหนองบัวแล้วครับหมูดาว อ๋อบัวบานนะครับ หมูดาวไม่กลัวใครแล้วครับหมูดาว ดมปากดมกลิ่นเลยครับ อ๋อ เพจของเราครับหมูดาว ว้าว
ชอบพี่เดือนมั้ง เอ็ม
<laughs> ฮะ
เอ็มมันชอบพี่เดือนไปหาพี่เดือน
ไหนอ่ะ โอ้ กำลังห้าวเลยครับ <laughs> ไปหาเดือนแล้วครับ อย่างว่งเดือนเนาะสั่งซื้อว่งเดือนนี่ หาพี่เดือนแล้วครับ ให้กล้วยกินนะครับในกระเป๋าครับ อ๋อ กินอิ่มแล้วครับดูท้องป่องแล้วครับตอนนี้ อ้าว เป็นแรงหมดแล้ว มา จะเจิมหวยเหรอครับหมูดาว ไม่กล้าเล่นกับหมูดาวเลย ให้เหมือนบัวบานบัวบานจะขี้เล่นนะครับ สีจันจะเรียบร้อยนิดนึง เนี่ย ทักทายกันแล้วครับทักทายแล้ว โอ้สีจันกลัวครับสีจันหันหน้านี้
พี่จันหันหน้าหนีเหรอ
<laughs> หันหน้านี้เลยแล้ว กลัวหมูดาว แย่งอ้อยหมูดาวกินหน่อยเร็วสีจันเร็ว จะว่ากับ ที่มัดเชือกไว้ก็คือกันตกครับกันเขาวิ่งครับจะควรจะได้จับไม่ได้ครับมี เชือกจับครับจะได้ไม่ตกครับ ถ้าตกครั้งหนึ่งเดี๋ยวช้างจะติดนิสัยครับ
ไปไปหาบุบานไหม
หมู่บ้านแสดงว่า คำปนี้มันสิกลับอันนี้หรอบ่บ้านหนองบัวหรอบ่กับบ้านตา
โอ้ยบ้านน้ำวัว
อยู่บ้านหนองบัว
ก็ไปได้เลยแม่
อู้มันไกลพูด
ฮะ ก็ก็ไปได้นะ
มันไกลครับ
ไม่เป็นไรคุณไปได้คุณไปได้อยู่แล้ว
หมูถ้าขี่มอเตอร์ไซค์ไปอะได้อยู่
ฮะ
ถ้าขี่มอเตอร์ไซค์ไปได้อยู่
ขี่มอเตอร์ไซค์ไปได้โอ้ขี่มอเตอร์ไซค์ไปได้ต้องต้องเดินไปได้ครับไม่ใช่ว่าไปเดินไม่ได้ คุณพาเพื่อนมามาด้วยไหมวันนี้
ยังครับ
ยังโอ้แสดงว่า
เพื่อนตายหมดแล้วครับ
ก็เลยไปไม่ถึง
โอ้แต่ว่าเพื่อนตายหมดแล้วครับ
โอ้โห
เพื่อนตายหมดแล้ว
<laughs>
เพื่อนตายหมดแล้ว
ผมผมสงสัยศรีจันทร์ของคุณน่ะคนคงจะชอบพี่เดือนมั้ง
โอ้ยเล่นทรายครับเล่นดินนะครับศรีจันทร์
เล่นกับหมูดาวดาวก็
งานโอ้โห
มีเสียงร้องใส่ผู้บ่าว ศรีจันทร์คนสวย
ศรีจันทร์จีฮองจะ
สวยเหมือนจานเอ็มว่าไหม
จะถอดโซ่เองแล้วครับนั่น
ถอดโซ่เองแล้วครับเขาว่า จะถอดโซ่มาหาแม่แป้งนะครับ
จับโซ่ดิก็จับโซ่ดิ
ถ้าถอดโซ่มาหาแม่แป้งนี่คอยได้เรื่องแล้วครับ
เอา
ไม่เชื่อว่าการเรียนจะ
จะพัง
จะจะทำได้ถึงขนาดนี้นะครับผมว่าผมยกยกไลค์ยกไลค์ให้เลยครับว่าถือว่าสุดยอดเก่งแกเป็นคนที่เอาใจใส่มากครับแล้วก็ผมเห็นในหลายช่อง ประมาณว่าไม่ ไม่ค่อยจะแบบประมาณว่าที่จะทำอะไรนะ
คอนเทนต์
คอนเทนต์อันนู้นอันนี้แต่ว่าแกมีความสามารถขนาด แกก็ สติของแกก็ไม่เท่าไหร่แต่ว่าแกแกถือว่าผมว่าโอเคแล้วครับก็มีน้องเสือช่วยสนับสนุนด้วยแกก็เอาใจใส่ด้วยนะครับ
มาแล้ว
ดูนะครับ
โอ้โห
โอ้โหคอนเทนต์
กล้ากล้ามากนะคุณกล้ามากนะคุณเอ็ม
ขนาดคุณเสือยังไม่กล้าถึงขนาดนี้เลยคุณยังกล้าถึงขนาดนี้เลย
เออ
กล้าอะไรครับ
คุณไม่กลัวดาวมันปาดินใส่คุณเหรอ
นะ ดาวนี้ไม่ใช่ธรรมดานะครับลูกชายผมครับ
โอ้โห จะทำอะไรครับดาว
ไม่มันก็ปาดินแล้วก็ทำใส่เลย
จะหวานดินใส่ครับหวานดินใส่ครับ
เออวันดินใส่
หวานดินใส่แล้วครับหวานดินใส่แล้ว
เนี่ย
หวานทอง ก็ไม่ว่าครับหวานดินเนี่ยโอ้โหรับไม่ได้ครับ
ฮะ รับไม่ได้
หวานทองไม่ว่าจะไม่ว่าแล้วถ้าหวานทองครับ
หวานทอง หวานอะไรหวานทอง
โอ้ถ้าปลาทองมา
โยนทอง โอ้โห
โอ้ยคุณก็
ดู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 
สีจันทร์สีจันทร์
ห้ามห้ามจกปากกันเด้อ
ดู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 ให้ท่าพี่น้องดาวนะ ร้องเสียงด้วยมีใช้เสียงด้วยไหม
จันเห็น
แต่ครั้งแกขับถ่ายเป็นธรรมดาแล้วครับคือประมาณว่าแกกินของที่แบบย่าย่านกันก็แบบ
พาศรีจันทร์เข้าเพื่อนนะครับ
ธรรมดาครับเริ่มแบบประมาณว่าที่จะเป็นโรคหรือว่า
ปกติจะกลัวเพื่อนครับ กลัวช้างเชือกที่ใหญ่กว่านี่โมดาวเล็กกว่าก็เลยไม่กลัว <laughs> ศรีจันทร์
ดูดูใช้เสียงด้วยครับ
ลูกอ้อนลูกอ้อนศรีจันทร์อ้อนหมูดาว
เสียงเสียงคือว่าเสียงใสมากอะ
อุ้ยเขาว่าเสียงใส
<laughs> เสียงใสอะครับ
ไอ้ควานเอ็มบอกว่าศรีจันทร์เสียงใสเขาบอก
<laughs> ก็มันอีหลีเนาะ
เนี่ย ผมไม่ชอบอะไรหรอกครับคือพี่ดาวกับไอ้ศรีจันทร์เล่นด้วยกันก็ไม่เท่าไหร่ผมชอบโฆษกครับผมประชาสัมพันธ์เนี่ย แกใฝ่รู้มากครับ ยอดยอดคือว่าลูกน้องไอ้น้องเสือนี่ไม่ใช่ธรรมดาแล้ว
น้องดิว
จานเอ็มคนติดตามคุณเท่าไหร่แล้วคะตอนนี้
เจ็ดพันกว่าครับเจ็ดพันสามร้อยครับ
โอ้ แน่
เจ็ดพันสามร้อยแล้วโอ้เจ็ดพัน
ไอ้
ครับ
ช่องดาวเชียงเดือนแฟมิลี่แล้วนี่
แม่ช่องช่องเราดาวเชียงเดือนแฟมิลี่แค่หมื่นกว่าทำเป็นไม่ใช่
เออ ทำตั้งนาน
ไม่ใช่เป็นเดือนสองเดือนนั่นหรอ
คุณมาทำ YouTube แป๊บเดียวคุณจะทันช่องฉันแล้ว
เออ
โอ้ไม่แป๊บเดียวทำเป็นเดือนหนึ่งกันนะครับ
โอ้ทำเป็นเดือนของเราเยอะกว่าคุณนานกว่าคุณอีก
แต่นะ คนอย่างนี้เราเป็นคนที่ที่ที่คนที่รักมากเอ็นดูมากแต่ว่าแก แต่ก่อนเนาะแกก็
เสเพใช่ไหม
คบคบเพื่อนไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่แกถึงขนาดนั้นแกคบเพื่อน
ครั้ง ครั้ง ครั้งหน้าก็คือว่า
ที่ติดมากเกินไป
พังแม่แม่ของหมูดาวครับ
นั่นแหละ ตอนนี้แกเลิกแล้วค่ะไม่มี
ก็เลิกครับดี
แม่
แล้ว
ดี
แป้งครับ
เข้าป่าไปหมดแล้วแกบอก
ก็พอดีก็คุยกับน้องเสือแล้วว่าเออถ้าแกเป็นคนแบบนั้นก็ เราก็ไม่อยากคบเหมือนกันเนาะแต่ว่าตอนนี้แกก็แก้ไขได้ดีมากครับ ถือว่าสุดยอด
สี่สิบเข้าป่าไปแล้วค่ะตอนนี้เพื่อนสี่สิบคนขาย
ดูหันหลังให้ท่าให้หน้าหมูดาวแล้วครับให้ท่าหมูดาวแล้วครับตอนนี้
หลงไม่ต้องไปหวงออกมา
หมูดาวหมูดาวทำอะไรหมูดาว
แม่แป้งนะคะแม่แป้งก็ยืนมองลูกชายกับ ศรีจันทร์นะคะ
ให้ท่าหมูดาวครับศรีจันทร์ของเรา
เล่นโมแห้งไปได้ตลอดเนาะ
ไม่เห็นหรอก
แหมผู้หญิงกับผู้ชายเขาจะไปเล่นแรงเหมือนกันได้ไง
เนี่ย
บัวบานเขาเป็นผู้ชายเขาก็เล่นแรงธรรมดา
เนี่ย โอ้มีเอ้ยเจ๊เจ๊เจ๊ดาวดาว
อ้าว
ดาวจีดินทะลึ่ง
มามาสี
เฮ้ย
เลย
จันทร์มา
ทะลึ่งทะเล่นได้นี่
ไม่ล้วงปากนะห้ามล้วงปากกันฮะไม่ล้วงปากเล่นกันธรรมดาห้ามล้วงปาก อย่าดื้อนู่นจานเอ็มนู่นไปดู
ศรีจันทร์ขโมยอ้อยหมูดาวแล้วครับ
ปลาดินดู อ่ะปลาดินให้พ่อดูดูอ้าวไหนปลาดินให้ให้จานเอ็มหน่อย
ไม่ใช่ดินแล้ว
โอ้แสดงว่าวันนี้เป็นวันพิเศษนะจะไม่ไอ้ดาวไม่ปลาดินใส่ แต่ว่าส่วนมากมีน้องเสือน้องน้องเสือเขาชอบแกล้งไอ้ดาวเขาชอบเล่น
เดี๋ยวกระด้งมันจะ หนัก ยังจะ
ไม่คนที่ปาดินใส่มากที่สุดก็คือแม่ปีใหม่โดนปล่อย
กัน โอ้พี่แม่พี่
สงสัยได้ดินกลับบ้านไปเยอะแล้วมั้งนี่
ไม่ปีใหม่เนี่ยไม่อ๋อนี่นี่นี่
อย่าเล่นลูกอย่าเล่นอย่าไปมันจะกัดปากกัดมือกัน
นี่ไม่ปีใหม่อยู่
เออ
เฮ้ย
นั่งอยู่นี่ครับ
สวัสดีค่ะสงสัยจะได้ดินไปกลับบ้านเยอะแล้วนี่เป็นรถแล้ว
ปีใหม่ภาษาขา
เอาเอา
นี่ครับ
แล้วครับ
เล่นกันดีๆ
ห้ามล้วงปากกันนะครับ
เอาหลงปากกันเดี๋ยวพี่เขากัดมือนะเว้ย
ช่วงช่วงนี้เขารณรงค์ไม่ให้จับปากกันครับ
ครับ
หันน้ำตูดมาหันตูดมาให้น้องแล้วหันตูดมาให้น้องพี่จัน
<laughs> ให้กระจกให้ทักทายหน่อยครับ
จบทักทาย เดี๋ยวมันจะกัดไม่ต้องกลัวกัดมือน้อง
สีจันเรียบร้อยครับ มี เอฟ ซี ว่าศรีจันทร์เรียบร้อยเรียบร้อยไหมครับ
หรือว่ากิน
เรียบร้อยเรียบร้อยกว่าพานอยู่ค่ะ
กินกิน ไม่เลือกแล้วครับศรีจันทร์กินอย่างเดียวกิน
เออไม่เรียกอะไรกินอย่างเดียว
กินเก่งครับ หมดเอาขายอ้อยอ่ะศรีจันทร์เก็บกินสิ
เก็บกินเสยมาสิ
<laughs> เก็บกินแล้ว
เก็บกินเสย
เออ
อ่ะเอาเลย
ฮ่าฮ่าฮ่าศรีจันทร์เก็บกินเสยชนะ
อ่ะกินเลยลูกกินเลยไม่เป็นไรหรอก
เก็บกินจริงๆอ่ะเห็นไหมอ่ะ
เออกินได้กินได้
ฮ่าฮ่าฮ่า
มันเอาขายอ้อยมาศรีจันทร์เก็บกินเลยครับ
ไป
เดี๋ยววันหลังเราก็จะได้เจอหมูดาว on tour นะคะ
เฮ้ย
ทัวร์เปิดคอนเสิร์ตนะคะ ตามตามบ้านต่างๆนะคะ
ใครร้องเพลงครับให้ให้หมวดดาวร้องเหรอครับ
ให้ให้ดาวร้องเพลงค่ะให้ดาวร้องเพลง
ดูดูลูกชายผมเก่งไหมเนี่ยดูอ่ะ ไม่หลวงปากกันเดี๋ยวมันจะกัดมือกันน่ะ น้องดาวนี่
มากันเนาะ
เออ
อ้วนเอ้ย
ถอยศรีจันทร์ถอย
ศรีจันถอยศรีจันถอยศรีจันฟังเสียงควานรู้เรื่องไหมลูก อะ แหมวันนี้คุณไปตัดหญ้ามาหรือยังจันเอ็ม
จังครับ
ยังเลยครับ
ตอนนี้กี่โมงแล้วครับตอนนี้
ตอนนี้ค่ำแล้วค่ะห้าโมงกว่าแล้วค่ะ
ห้าโมงกว่าแล้ว
อ๋อครับ
เสร็จจากถ่ายคลิปคุณต้องไปตัดหญ้าแล้วนะครับ
ครับ
มื้อนี้น้องดาวคือว่า ป๋าดินใส่จันเอ็มว่ามื้อนี้
บ่หาวเนาะ น้องดาวป่าดินใส่ภาพผู้สาวมาหาเด้เนาะ
เออ ถามมาหา
<laughs> ภาพสาวมาหาหมู่ดาวเด้ก็เลยดาวป่าดินใส่เลย
เอออย่าไปอย่าไปยกนะลูกหนู ดาว
อ๋อ ดีใจนัดนันเจ้าอ่ะ ทุ
ดาวขี้ดื้อเอ้ย
เดี๋ยว ใช้เสียงด้วยแม่
ฮะ
ศรีจันทร์ไม่ใช่ธรรมดาได้ศรีจันทร์
หันกล้องอ่ะดิว
มีเสียงด้วย
ทักทายหมดดาวอีกแล้วครับ
มีการทุบกันด้วย
โห ดูดงวงด้วยครับ คำนี้หาดูยากครับครั้งแรกของศรีจันทร์ที่มาหาหมู่ดาวครับ
อาบน้ำแต่งตัวให้น้องดาว
เดี๋ยวทางนั้นก็ขออนุญาต
จะเอาไปไหน จะเอาหมูแป้งหมูดาวไปไหน
จบคลิปแค่นี้ครับ อย่าลืมติดตามทางช่องเราครับ พังศรีจันทร์คนสวยและ
สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมนะคะช่วยกด subscribe กดกระดิ่งกดติดตาม
และฟังดาวพายดาวมงคลด้วยนะครับ ช่องดาวมงคลด้วยนะครับ
ให้เราช่องช้างพลายดาวมงคลดาวเชียงเดือนแฟมิลี่ช่องพังศรีจันทร์คนสวยและ
อย่าลืมกด ติดตามเรานะครับกด
ทางปีใหม่ด้วยนะคะหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจของพวกเรา
ไลค์กด subscribe กดแชร์หนึ่งแชร์แค่หนึ่งกำลังใจนะครับ ขอบคุณครับ